เกมเริ่มแล้วนะครับ จะขอหลอกยิงเลยครับมาไม่ตรงต่อครับ ไปตั้งเล่นมาครับสั้นๆนะทางด้านซ้ายไอ้บอกครับได้อีกหนึ่งเรื่องครับย้ำกันตลอดครับลีกประจำวันนี้ครับตัวเข้าปะทะกันนะครับหนักเบาไงขอโทษกันนะครับแต่หูแต่หัวแต่ไหล่ไป ยังไงนี่ บอกว่าเล่นกันระวังครับในเรื่องของความรุนแรงนะฮะ ลูกเตะมุมเลยครับจังหวะนี้บอลไหลออกไป ลูกเตะมุมครับ สั้นๆมาแล้วยิงครับโอ้โหเฉียวหน้าปากประตูไป โอ้ยเริ่มทักทายก่อนครับทางด้านลูเพื่อ DRU มีทีเด็ดอย่างทางด้านของสายชนครับแต่วันนี้ดูไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะฮะนั่งแงงแมงอยู่เลยนะครับ วันที่แล้วยิงคนเดียวสี่ลูกเลยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะวันนี้นี่ ยังไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ จังหวะนี้ได้ทุ่มต่อฮะ ต้องฝากความหวังที่เจ้าเบิร์ดครับไม่มีเจ้าเบียร์ครับยืนวันนี้ยืนต่ำเซนเตอร์เลยครับ ได้ทุ่มฮะ ทุ่มมา แต่แล้ว เบิร์ดสุดท้ายฟาวครับมาสิบอกว่ามีมือครับ ให้ด้านไว้ครับฝังสัญญาณนกหวีดฮะ ดูครับจะเล่นสูตรไหนครับ ดูครับจะเล่นสูตรไหนครับ สูตรเปล่าแล้ว เบิร์ดเล่นลูกสูตรเอาซอสตัวนี้เอาช้าครับโอ้โห ไอ้ก็บักยิงเลยครับเบียร์โอ้โหยิงหนักแล้วครับแต่ไม่ได้ในวันนี้โอ้โหแล้วลุยไป อ่า ไอ้ดักไม่ได้ครับตัวนี้ ปล่อยจะเข้ากลาง แล้วหลุดออกมาทางซ้าย ได้บอลอยู่ยิงสวนเข้าไปเตะทิ้งครับ บอลก็ ออกไปครับลูกทุ่มฮะ ทุ่มมา เบิร์ดเบิร์ดพลิกสวยครับเบิร์ดไปต่อเบิร์ดตัวนี้เบิร์ดโอ้โหโดนจิ้มออกหลังไปได้ครับน่ะลูกเตะมุมฮะ ยินสัมพันธ์ เอาคืนเตากันวันนี้แล้ว ออกหลังไปเลยครับโอ้โหจะคืนเพื่อนวันนี้ไม่ดีฮะ บอลไหลออกไปเลยครับ เปิดยาวครับผู้รักษาประตู บุกทิ้งครับ เก็บบอลลงได้ ว่าสองฟาวครับมีไปยันไว้ครับหน่อย ว่าเปิดปุ่มขอโทษกันนะฮะว่าเข้าบอลโทษกันไปครับ เปิดมาฉลับจังหวะนี้โอ้โหเตะทิ้งไม่ได้แล้วจะสวนกลับเอาให้ไม่ดีครับตัวนี้ เตะทิ้งไว้ทีเก็บได้ครับ บอลไหลออกไปที่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับร่างใหญ่เลยครับรูปร่างดีใช้ได้เลยครับ เดินสั้นมา ให้ไปวันนี้ไม่ดีครับทางขวาเตอร์เบิร์ด เบิร์ดคืนหลอกไม่ได้ครับแม่เก็บบอลได้สวย ทีมครับออกมาทางขวา กลับมาลงวันนี้โอ้โหดูครับเกมนี้ไวมากฮะทั้งสองทีม ยังไงครับเอาเปลี่ยนตัวเลยครับ อาจารย์พัฒน์ครับลงมาแล้ว เบเกอร์แดนกลางครับ มาดับได้ครับเบียร์ เบียร์เดินขึ้นมาเบียร์โอ้โหสุดท้ายครับได้ลูกทุ่มต่อฮะ นี่มีการขยับแล้วครับเจ้าเบียร์นี้ต้องยืนเป็นกองกลางครับปกตินี่ยืนถนัดในแดนกลางโอ้โหแล้วแหวกไปสองจริงวันนี้โอ้โห เฮ้ยก้าวการออกไปครับอ่า เปิดยาวมาเลยครับใช้สูตรหน้าร่างใหญ่บอลกันวันนี้โอ้โหคุณตูยังออกมาไวครับมาเกือบไป เกือบไปแล้วใหม่ฐานพัฒน์ออกมาทางขวา ทีนี้มีสูตรหน้าร่างใหญ่ครับมายืนค้ำในแดนหน้า ปกติได้ใช้หน้าสายชนครับถ้าหน้าร่างเล็กวันนี้ จังหวะนี้โอ้โหแล้วแตะบอลแล้วยังได้หรือเปล่าครับโอ้โหรูปร่างนี้ใหญ่มากครับสองหน้าแต่จ่ายบอลกันเอาไม่ดีแต่กลายมาเป็นโอ้โห ยิงแปรออกไปครับ ตามเตะมา เดี๋ยวเข้ากลาง ไป เบียร์จังหวะนี้โอ้โหข้างหลังครับจังหวะนี้ฟาวครับหน้า เบียร์โดนเข้าครับจังหวะนี้ ต่อสัญญาณนกหวีดครับเข้าใจมาแล้ว ยิงหนักเหมือนกันครับเบียร์ดี ลองดูว่าจะมีสูตรอะไรหรือเปล่าครับจานไทยก็ยืนอยู่อีกคนหนึ่งฮะ อาจารย์ผาจริงครับโอ้ยดูสาประตูครับปัดทิ้งไม่ได้ครับ เตะมุมฮะ เออก็ดึงประตูประตูเลยครับโอ้โหภาพตัดมาแล้ววันนี้ อ่า ไปวันดีแล้วกลับมามีประตูเลยครับ ไม่ทราบว่าใครยิงครับ เดี๋ยวทางซ้าย ยิงเลยครับอุ้ย เหินข้ามคานออกไป เปิดยาวครับ เอ้ยโอ้โห อ่าจะดีจังหวะนี้ โอ้โหดีดนี่ สวยครับ จ่ายมาจับบอลได้ครับเปิดบอลต่อไปกี่เบียดโอ้โห บอลเป็นจังหวะไม่ได้ครับ คว้าไกลมาโอ้โหศูนย์หน้าร่างใหญ่ครับ ใช้ร่างใหญ่บังแล้วคืนเข้ากลางก็ที่หมายเลขสิบโอ้โหปั๊มพี่บอลก็ตัวนี้ เออตัวนี้แล้วยิงครับโอ้โห บอลออกหลังไปครับ ให้ลูกตั้งเตะขึ้นมาครับตัวนี้ สาวตัวเล่นมา โป่งต่อแล้วแต่ไม่มีเพื่อนครับแม่เบียร์ เล่นมาครับ สิบออกเล่นสั้นๆมาไม่ดีนะโอ้โหประตูต้องเคลียร์ทิ้งออกก่อนครับโอ้โห ให้ไม่ดีครับ ออกเข้ากลางมาออกทางซ้ายจับแล้วไปต่อจังหวะนี้สวยเลยครับยิงเข้ามาไม่มีใครครับเราจะสวนกลับครับ กลับไปล็อกอยู่ครับไม่มีเพื่อนมาคืนกลับไป กับเก็บตัวนี้คือสิทธิ์ย้อนกลับมาให้ฟาวครับมาลูกฟาวแล้วไปเข้าข้างหลังแล้วจังหวะนี้ ยังสูสีนะผ่านเกือบสิบนาที ตัวยาวสูหน้าดีอีกแล้วครับโอ้โห ทางเตะมาก็จังหวะนี้ไม่โดนครับโอ้โหดีเก่งจริงครับนี่ <laughs> สูหน้าครับ ตัวใหญ่มากครับเก็บบอลได้ค่อนข้างดีครับ นี่ครับ มีสองเทคนิคครับรวมเพื่อเดียอยู่ถ้าจะเอาไวๆนี่ต้องสายชนครับถ้าอยากเก็บบอลนี่ก็ต้องสูหน้ามาเลยที่ป่านี่นะครับ โอ้โห เอาบอลเล่นมาครับทางซ้าย การก็กดกติกาครับด้านหลังก็ระมัดระวังกันด้วยฮะเข้าปะทะกันจังหวะนี้ศีลย้อนกลับมาให้ฟาวครับ การเล่นมาครับ ยกมาอีกแล้วครับแปะคือเข้ากลาง ยังมาตามมาได้ หลังไม่เข้านะฮะ แล้วเบี่ยงบอลกันอยู่สุดท้ายปั๊มบอลกัน โอ้โหแยกกลับมาได้ครับบอลอยู่ตรงกลางครับเจ้าเบียร์ ยึกลงมาสวยกันวันนี้ย้อนกลับมาให้ฟาวเข้าไปเจ็ดผู้สินวักใบเหลืองครับโอ้โหวันนี้ตัดเกมครับอันตรายครับผู้สินย้อนกลับมาให้ใบเหลืองเลยฮะ จะไปต่อครับทางซ้ายไม่ได้ครับลูกทุ่มฮะ ทุ่มมา ไปดูนี้ตัดที่บอลครับแม่นยำฮะ ทุ่มมาเบิร์ดอ้าวไม่ดีแล้วเล่นโอ้โหดูครับหมายเลขเซนเตอร์ครับ ไหลมาไม่ได้ครับโอ้โหไม่รู้กันครับแน่ตัวนี้ เสียตัวฮะ โอ้ใครออกครับ เสียบออกด้วยครับ แบ็คซ้ายแบ็คขวาครับ การสลับสับเปลี่ยนแล้วฮะ จานพันครับเล่นมา บอลไหลทางขวา ดีเหมือนกันครับโอ้โห ไม่ดีครับลูกทุ่มฮะ ดูมาก็สั้นๆ ตัวบางตัวบางเสร็จ ฟาวครับหน้าตอนนี้ ถอยครับแพง มีดึงเสื้อนิดนึงครับผู้ตัดสิน ขอคำอธิบายได้ครับแต่ก็ต้องฟังด้วยนะฮะ เปิดข้าวฟ้างมา ถือกันไปตั้งใหม่เลยฮะ คือกันไป บอลเอาแล้วทันไหมฮะจังหวะนี้เสาตูวางออกไปครับแม่เจ้าเบิร์ดไม่ทันครับ ตอนนี้สั่งบีบสูงแล้วครับ ไปลูกทุ่มฮะ ทางซ้ายเอาเบิร์ดแย่งสวยครับจังหวะนี้เล่นที่บอลครับ จะไฟยังมาได้ ปั๊มบอลกันได้ทุ่มต่อครับมาจังหวะนี้ปั๊มบอลกันแล้วก็ได้ทุ่มต่อครับ ยก ตัวนี้ฟาวครับโอ้โหเข้าระวังระวังครับเรื่องการเข้าปะทะกัน ระวังด้วยครับระวังด้วยแต่ในเกมเดียวนะฮะ ระวังเข้าปะทะกันระวังครับ ว้าผู้สาวตู้รับไม่ได้ ขอกีฬาฟุตบอลครับเล่นกันอยู่ในกฎกติกาครับผู้ตัดสินเรามีฮะขอคำอธิบายทุกอย่างได้ครับ ในอยู่ในเกมเท่านั้นเองครับจังหวะปะทะกันก็หนักเบาไงโทษกันไปครับ ขอคำอธิบายได้ครับไม่ข้องใจอะไรยังไงผู้ตัดสินก็อธิบายได้ครับไม่ต้องห่วงฮะ ลงมาเล่นทางซ้ายชิปข้ามไปครับหลุดแล้วจานพัดดักไว้ได้ดีเลยครับตอนซ้ายดูดีครับสั่งบีบสูงมากครับทั้งสองทีม จานพัดเล่นมา ตัวนี้ได้ตั้งเตะมาครับบอลไม่ เปิดท้ายไปโดนผู้เล่นดีอายุออกไปครับ เสาตูครับตั้งเล่นมาบอลออกทางขวาเลยฮะ แล้วเข้ากลางเขาชิงครับออกทางซ้าย อาจารย์พัด พัดชิปมาครับเจ้าเบียดโอ้โหแรงครับแม่ในวันนี้ บอลนี่ล้นออกไปเลยครับ ไปตั้งเล่นมาครับ เหลือหกนาทีครับหกนาที ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เอาแล้วตรงตรงกลางโล่อย่างนี้แล้วออกทางขวามาจับแล้วทางเสาสองโอ้โหสกัดได้แล้วจะสวนกลับได้ไหมไม่ได้ครับ นี้ปั๊มบอลกันมาโอ้โหแล้วไปสกัดจากด้านหลังครับหมายเลขสิบจังหวะเจ้าเบียร์แตะบอลไปแล้วครับ มีขาไปเกี่ยวไว้ครับ โดนใบเหลืองไปครับหน้าจังหวะนี้จังหวะไปตัดเกมครับ เวกลางสนามครับ ผู้สิทธิ์ชี้สัญญาณแล้วครับผู้สิทธิ์ชี้สัญญาณแล้วข้ามแดนมันก็จริงครับแต่ชี้สัญญาณแล้วครับ นี่ครับ ตั้งบอลตั้งครับบอลตั้ง ต่อเลยบอลลีครับ เหลือนัดเดียวครับแม่อีกยาวครับอีกยาว ยิงยัดเข้ามาเตะทิ้งแล้วก็ลงได้ดูหน้าหมายเลขสิบแปดออกทางขวาโอ้โหจังหวะนี้เข้ามาท้าฟาวครับ สิงเตือนครับแม่จังหวะนี้ไม่ต้องพูดครับไม่ต้องพูดเล่นไปครับเล่นไป มันระวังกันเท่านั้นเองครับ บอลได้ถูกครับกฎกติกาขออธิบายผู้ตัดสินได้ครับ เป่าแล้วตามเกมครับ สินเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรอยู่แล้วครับ เล่นมาทางซ้ายทำชิ่งไป ยิงเลยครับโอ้โหจังหวะนี้พยายามฉีดยาครับไม่ดีครับแม่ นี่ครับ สี่นาทีเศษฮะ อาจารย์พัฒน์โอ้โหหลอกสวยมากครับ โอ้ยทางขวา เถาชิ่งมา แต่ว่าจับได้ครับยังได้เป็นลูกพุ่งว่าจนสุดท้ายโดนเจ้าเบิร์ดออกครับแม่จังหวะปั๊มบอล พักลงได้ ทำบอลออกเองครับจังหวะนี้ พุ่งมา เบิร์ด คืนกลับไปอย่างไม่ออกครับตัวนี้บอลยังอยู่บนเส้นนะซ้ายคืนกลับไปตั้งใหม่ น้องพัด แล้วโอ้โหจับบอลยาวครับมา ในหน้าทางซ้าย เข้ากลางมาจังหวะนี้ สิบย้อนกลับมาให้ฟาวครับมาจังหวะไปสะกิดจากด้านหลังครับ อ่าระวังระวังด้วยครับจังหวะระวังด้วยย้ำมันอยู่ตลอดเลยครับ ให้กันอยู่ในเกมครับขอคำอธิบายได้เท่านั้นเองฮะ เปิดบอลยาวจานพัดดักลงสวยครับ ให้มา ล็อกสวยครับแม่จะเข้าทางครับโอ้โหตัวก็ใหญ่ครับเอาแล้ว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  เอาแล้ว เปิดว่าโอ้ทิ้ง ทางซ้าย ไปไปโอ้ดักได้ครับตอนนี้เปิดยาวเปิดยาวมาจับบอล ล็อกเข้ากลาง เอาแล้วจานพัดเข้าทางจวัดทำไงฮะจานพัด ตัวว่าสุดท้ายไปฟาวก็มีมือไปดันครับ จานพัดครับได้เล่นมา สามนาทีครับ หลับได้ครับเตะทิ้งมา เดินมาอีกทีนึงปล่อยไปถึงผู้รักษาประตูครับ มันอยู่ในต้องบอกว่าหน้าฝนครับฝนตกบ่อยครับยุงมาครับเป็นเรื่องปกติธรรมชาติ จ่ายไม่รู้กันครับโอ้โหจังหวะนี้ สองนาทีครับ โอ้ สกอร์ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ดี อาร์ ยู ขึ้นนำเวลายังมีครับอีกเยอะเลยฮะ ทั้งสองทีมเล่นกันในกฎกติกาเท่านั้นเองฮะเชื่อฟังคำพูดสินนกหวีดไม่ดังอย่าหยุดเล่นครับ เล่นไปครับแข่งกันต้องบอกว่าระบบลีกครับยังมีอีกหลายนัดครับหมายแก้ตัว เดินมาครับเดินในเกมครับนอกเกมมีบทลงโทษตามหลังแน่นอนครับแค่นั้นเอง ยกมา เบิร์ด เจ้าเบิร์ด โอ้โหล็อกเข้าทางครับเบิร์ด ตกมาทางซ้าย ทางซ้าย เอสิบแปดยิงตัดเข้ามาดูดี สตูคว้าไว้ได้ นี่เพื่อนมารับครับเจ้าเบียร์ก็ต้องรับไปใกล้ๆ ออกมาทางซ้าย มองยาวแล้วจ่ายทะลุจังหวะนี้ดักไว้ได้ครับแล้วบอลเอ้ายังไม่ออกแต่เข้าทางเจ้าเบิร์ดไม่มีใครมาเลยครับเบิร์ดที่เก็บบอลอยู่ข้างหน้าคนเดียวครับเอาตัวบังเอาสวยครับจานพัด จานพัด เอาตัวบังแล้วคุณศิลป์ย้อนกลับมาให้ฟาวครับมา ฟังสัญญาณเดียวครับเข้าแดนมาแล้วฟังสัญญาณเดียวกำแพงถอยเลยครับ เล่นเร็วไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ โอ้ โห เจ้าเพียหรือเปล่าฮะใช่ครับโอ้โหยิงเข้าไปครับ โอ้โห ยิงแล้วบอลมันสายครับจังหวะนี้โดนบังนะครับผู้รักษาประตูเรียบร้อยครับมาไปด้วยหนึ่งหนึ่งครับช่วงท้ายครึ่งเวลาแรก โอ้โห มาจริงๆครับ นาทีเดียวครับ โอ้โหโดนครับแขน เปิดยาวครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งครึ่งแรกนะฮะ พักระบบ